ไอ้ต่อมลูกหมากตรงนี้เนี่ยที่คุณหมอบอกว่ามันโตขึ้น ผมเองก็ยังไม่รู้จักขนาดสักทีหนึ่งว่าขนาดมันเป็นอย่างไรคุณหมอช่วย ทำไงผมจะรู้แล้วขนาดมันเป็นยังไง
ครับ คือขนาดของต่อมลูกหมากเนี่ยนะฮะหลังจากอายุประมาณ 40 เนี่ยต่อมลูกหมากจะโตช้าๆมาจนถึงประมาณ 20 ซีซี
อ๋อ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะโตเร็วขึ้นนะฮะส่วนการโตเร็วเนี่ยไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าทำไมบางคนต่อมลูกหมากถึงโตเร็ว ในขณะที่บางคนอายุ 80 ต่อมลูกหมากก็ยัง 10 กว่าซีซีอยู่เลยนะครับ ไม่มีใครรู้แน่ชัดมีทฤษฎีหนึ่งเขาเชื่อว่าเป็น
อืม อืม
stem cell concept ก็คือว่าตอนที่ embryo เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ตัวไข่ผสมกับตัวอสุจิเนี่ยมันมีการแบ่งเซลล์ นะฮะ เด็กคนไหนเนี่ยที่แบ่งเซลล์เตรียมเป็นต่อมลูกหมากไว้เยอะเนี่ย เจ้าเด็กคนนี้โตขึ้นคุณจะมีต่อมลูกหมากโต
โอ้
นะฮะ
ครับ
เป็นทฤษฎีที่เขาเชื่อกันอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมบางคนเนี่ย ต่อมลูกหมากโตเร็วมากบางคนต่อมลูกหมากแทบจะไม่โตเลย
อันนี้คนที่ปกตินั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะประมาณ20
นะฮะ
ซีซีหรือต่ำกว่านี้
ถ้าเป็นวัยรุ่นจะต่ำกว่านี้แต่ว่าอายุ 40 เนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ 20 ซีซี
แล้วพออายุมากขึ้น
แล้วพออายุมากขึ้นก็มักจะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
แต่ไม่ใช่ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดว่าคุณต่อมลูกหมากไซส์นี้แล้วคุณต้องผ่าตัดอันนี้ไม่ใช่ข้อบ่งชี้ นะฮะขึ้นกับอาการมากกว่า
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นอาการคืออะไร
ครับอาการของต่อมลูกหมากโตก็คือเมื่อต่อมลูกหมากมันรัดท่อปัสสาวะอาจารย์นึกภาพออกเนี่ยท่อปัสสาวะอย่างนี้เนี่ยพอต่อมลูกหมากมันรัดท่อปัสสาวะก็จะทำให้รูปัสสาวะแคบลง
ครับ
พอรูปัสสาวะแคบลงปั๊บเราจะต้องใช้แรงเบ่งมากขึ้น นะฮะเราจะมีการเบ่งนานนะฮะ
อ๋อ ครับ
กว่าจะออกพอออกแล้วไม่พุ่งแรง พอพุ่งแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะกระปิดกระปอยแทนที่จะพุ่งแรงจนสุดมันจะกระปิดกระปอยนะฮะ
อืม อืม อืม
ตอนฉี่สุดแล้วก็รู้สึกว่ามันฉี่ยังเหลือตกค้างอยู่ นะฮะบางทีมีหยดติ้ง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 ตามมาอันนี้เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า obstructive symptom คือมีการอุดกั้นของตัวรูปัสสาวะทางเดินปัสสาวะนะ
คุณหมอบอกว่ามันพุ่งไม่แรง
ใช่ครับ
แล้วจริงเหมือนกันนะเมื่อสมัยหนุ่มๆนี่ผมรู้สึกว่าผมเล็งแม่นเหลือเกิน
ครับ
จะเล็งยิงที่ตรงไหนเนี่ยเล็งปุ๊บไปแล้วเลื่อนนิดเดียวมา
เดี๋ยวนี้ความแรงมันลดลง
ยิงได้แม่น เดี๋ยวนี้มันความแรงก็ลดลง
ใช่ครับ ความแม่นก็ลดลง
ความแม่นก็ลดลงนี่เป็นของธรรมดา
ครับ
แล้วถ้าต่อมลูกหมากยิ่งโตเนี่ยแทนที่จะแม่นมันกระจายมันไม่ใช่พุ่งเป็นลำแต่มันอาจจะเป็นฝอยออกมาอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ตัวนี้ไม่ใช่อาการของลักษณะต่อมลูกหมากโตนะฮะ
ครับ
คราวนี้นอกจากอาการที่เรากล่าวมาเมื่อกี้คืออาการอุดกั้นจากการที่มันบีบทำให้ทางเดินปัสสาวะแคบลงเนี่ย
โอ
อาการอีกส่วนห้นึ่งเนี่ยเกิดเนื่องจากว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยพอมันเจอรูแคบๆเนี่ยมันจะต้องปรับตัว
ครับ ครับ
เพื่อให้ฉี่ผ่านให้ได้เพราะฉะนั้นมันจะล่ำขึ้นหนาขึ้นเหมือนกับเล่นกล้ามทุกวันนะฮะ กระเพาะปัสสาวะมันก็จะหนาขึ้นล่ำขึ้น
อ๋อ ไอผนังของกระเพาะปัสสาวะนี้จะหนาขึ้นหนาขึ้น
ถูกต้องครับ หนาขึ้นหนาขึ้น
เพราะมันต้องทำงานหนัก
เพราะมันต้องทำงานหนักถูกต้อง แล้วการที่มันหนาขึ้นเนี่ยมันจะจุฉี่ได้น้อยลง เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะปัสสาวะบ่อย
อืม ครับ
นอกจากบ่อยเนี่ยบางคนมีความรู้สึกว่าพอได้ยินเสียงน้ำไหลเนี่ยนะ ปัสสาวะแทบจะลาดเลย เพราะว่าการที่มันหนาขึ้นเนี่ยมันไวกว่าปกติ
อืม อ๋อ
นะฮะ
มันอยากจะฉี่
มันอยากจะฉี่เลยแต่พอไปฉี่จริงๆเนี่ย
อ๋อนิดเดียว
กลับออกลำบาก นะอันนี้คือลักษณะ
อ๋อ
ที่เฉพาะเจาะจงของต่อมลูกหมากโตเลย
ขอโทษนะผมอยู่ในรัฐสภา
ครับ ครับ
ผมเคยสังเกตห้องน้ำผู้ชาย มันก็จะมีโถปัสสาวะเรียงกัน โถแรกเนี่ยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุมักจะไปยืน
ครับ
เพราะว่าขี้เกียจเดินเข้าไปข้างในลึกผู้สูงอายุ80ก็มี80กว่าก็มีนะครับที่เป็นสวสมัยผม
ครับ
ปรากฏว่าไอ้โถแรกเนี่ย มันจะมีน้ำปัสสาวะเลอะลงมาที่พื้นอยู่เป็นประจำ แล้วก็สังเกตดูผู้สูงอายุมักจะมีที่เป้ากางเกงเนี่ยมันจะเปียก พอเดินออกมาเนี่ยสังเกตดูเป้ากางเกงเปียก
ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
อันนั้นเป็นเพราะอะไร
อันนั้นเป็นเพราะนะฮะเพราะว่าการที่ต่อมลูกหมากโตทำให้ปัสสาวะไม่พุ่งแรง นะฮะไม่พุ่งแรงแล้วก็มันกระปิดกระปอย แล้วตอนสุดก็จะมี
พอหยุดก็ไม่หยุด
จะไม่คือปัสสาวะไม่พุ่งแรงพอเบ่งเบ่งออกมา หยุดต้องมาเบ่งใหม่นะฮะ
โอ
แล้วก็ต้อนสุดท้ายเนี่ยมันจะเอื่อยๆแล้วก็หยดหยดลง
อ๋อ
ประกอบกับคนสูงอายุเนี่ยมักจะอ้วนขึ้นด้วยทำให้เข้าใกล้ชิดโถได้น้อยลง
อืม อ๋อ
ประกอบกันหลายอย่างครับนะฮะ มิน่าแหละฮะผมถึงสังเกตว่าสวของเราเนี่ยจึงเป็นคนสูงวัย นะฮะปัจจุบันเราก็เรียกชายสูงวัยว่าสวเหมือนกันแล้วฮะ
อืม อ๋อ <laughs> ทีนี้ต่อมลูกหมากอักเสบล่ะอาการจะเป็นไง
ต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือต่อมลูกหมากโตที่เรากล่าวเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าต่อมลูกหมากเริ่มโตหลัง 40 ปี
ครับ
แต่เกือบทั้งหมดคนไข้จะมาหาแพทย์หลัง 50 ปี
อืม
นะฮะโอกาสที่จะมา 40 ต้นๆ แล้วฉี่ลำบากจากต่อมลูกหมากโตพบน้อยมากๆพบน้อยมากๆนะฮะ
อืม ครับ
แต่ในขณะที่ต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยเกิดจากติดเชื้อแบคทีเรียหรือการอักเสบที่เราไม่ทราบสาเหตุ
ครับ
แล้วคนไข้ก็จะมีการเจ็บที่บริเวณนี้นะฮะแต่คนไข้ไม่สามารถบอกได้ว่าผมเจ็บที่ต่อมลูกหมากผมมองไม่เห็นนะต่อมลูกหมาก
อ๋อ อืม
คนไข้ก็จะบอกว่าคนไข้ก็เจ็บที่บริเวณฝีเย็บนะฮะเจ็บบริเวณ
คือตรงนี้ฝีเย็บ
ตรงฝีเย็บเจ็บที่ลูกอัณฑะบ้างเจ็บที่องคชาตบ้างเจ็บที่หัวหน่าวบ้างแท้ที่จริงแล้ว อาการอักเสบอยู่ที่ต่อมลูกหมาก
อ๋อมันเจ็บสะท้อนไปอาจจะฝีเย็บฝีเย็บนี้ก็อยู่ใต้ลูกอัณฑะไอ้หลังลูกอัณฑะระหว่างก้น
ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับกับถุงอัณฑะ
รูก้นกับ นี่รูก้นอยู่นี่ใช่ไหมครับ
รูก้นกับถุงอัณฑะครับเราเรียกว่าฝีเย็บหรือ perineum
กับถุงอัณฑะแต่แถวนี้เราเรียกฝีเย็บ
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้นี่ลืมถามไปในรูปนี้เนี่ยองคชาตมันไม่ได้มีอยู่เพียงแค่นอกล่างนอกผิวหนังเท่านั้น
ใช่ครับ
แต่มันมีลึกเข้าไปในข้างในด้วย
ประมาณครึ่งหนึ่งเกินกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ข้างในครับ
โอ้ตกลงองคชาตที่เราเห็นกันว่ามีคนเขาว่าวัดยาว6 นิ้ว วัดแค่นี้เองแต่จริงๆแล้วมันมีอีกประมาณเท่าตัวอยู่ในนี้
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อที่บอกเจ็บองคชาตนี่ก็เจ็บตรงนี้
แล้ว ครับ
อ๋อครับ
นะฮะคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บเพราะว่าคนไข้บอกไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยเจ็บที่ต่อมลูกหมากมันมองไม่เห็นต่อมลูกหมากบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีต่อมลูกหมากแล้วมันอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
นะฮะก็เลยบอกอาการไม่ได้ว่าคนไข้เจ็บที่ต่อมลูกหมากแต่พอเราตรวจทางทวารหนักเนี่ยเวลาเราล้วงก้นเข้าไปจับดูเราก็จะ <coughs> รู้ว่าคนไข้เนี่ยมีอาการอักเสบที่ต่อมลูกหมากเพราะว่ามันจะเจ็บมากถ้าเป็นลักษณะการต่อมลูกหมากอักเสบแบบเฉียบพลันนะครับ
อ๋อ หมายความว่าคุณหมอต้องล้วงเข้าไปในก้น
ถูกต้องครับต้อง
ทางทวารหนักนี่
ใช่ครับ
แล้วก็เอานิ้วเนี่ยเอามาดันเข้าไปทางนี้
ใช่ครับ
พอล้วงทางนี้แล้วนิ้วดันทางนี้ก็มาชนกับไอ้ต่อมลูกหมากถ้าเจ็บมากเนี่ยใช่แล้วแสดงว่ากำลังอักเสบอยู่
ตัวต่อมลูกหมาก นะฮะ ครับอันนี้เป็นลักษณะอักเสบที่เฉียบพลันนะฮะ
อ๋อ
โชคดีของมะเร็งต่อมลูกหมากอย่างหนึ่งก็คือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมักจะเกิดบริเวณทางด้านหลัง นะ70%เกิดทางด้านหลัง
อืม
ถ้าเราดูต่อมลูกหมากจากรูปนี้นะฮะ
ครับ
รูปนี้เราจะเห็นต่อมลูกหมากเป็นโซนๆเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็นโซนๆนะฮะ
ครับ
ตัวต่อมลูกหมากโตที่พบในคนสูงอายุเนี่ยมักจะเกิดตำแหน่งที่ล้อมรอบท่อปัสสาวะอยู่ นะฮะ
ครับท่อปัสสาวะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ
ล้อมหุ้มรอบท่อปัสสาวะอยู่ใช่ครับทำให้ปัสสาวะลำบากในขณะที่มะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ย70%เกิดทางด้านหลัง
ครับ
เกิดทางด้านหลัง
อ๋อแล้วก้นเนี่ยพอเราล้วงเข้ามาเรามาแตะทางนี้
นะฮะ ถูกต้องครับเราก็จะคลำได้ตุ่มแข็งๆนะฮะ
ถ้าเนื้อมันแข็งๆเนี่ยมันจะเป็นมะเร็ง
เราต้องสงสัยมะเร็งต่อมลูกหมากแล้ว นะฮะ
แต่ถ้าต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยมันจะสะดุ้งมันจะเจ็บ
มันจะเจ็บนะฮะ
โอ้
เวลาบีบแล้วจะเจ็บมาก
ครับแล้วก็ถ้าต่อมลูกหมากโตล่ะครับ
นะฮะอันนั้นคือลักษณะของต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโตเรา
รู้ได้ยังไง
ก็คลำสามารถคลำขนาดได้แล้วก็ดูจากอาการถูกต้องครับ
พอจะจับขนาดได้ โอ้
นะฮะ
คราวนี้ถ้าอาการที่อาการมันคล้ายกันมากเลยใช่ไหมสามอย่าง
อาการคล้ายกันมากครับแต่ว่าต่อมลูกหมากอักเสบเนี่ยจะพบในอายุที่น้อยกว่า
อืม
เช่นอายุ30ก็เป็นแล้วในขณะที่ต่อมลูกหมากยังไม่ทันโตเลยอายุ 30 40นะฮะ
ครับ